สวัสดีครับ เนื่องจากว่าวันนี้ผมจะออกไปไถนานะครับ ก็เลยจะมาแนะนำการเตรียมรถไถนะครับ เพื่อที่จะไปไถนา ครับเพราะว่ารถไถของผมเนี่ยเป็นรถไถที่ซื้อมามือสองนะครับ ตอนนี้ก็เข้าปีที่5แล้ว ใช้ปีที่5แล้ว รถเราก็จะไม่เหมือนกับรถใหม่นะครับ เราจะไปไถเลยไม่ได้นะครับ ต้องมีการเตรียมตรวจสอบความพร้อมก่อนนะครับ ถ้าไม่มีการเตรียมไม่มีการตรวจสอบตรวจเช็ค ไปไถเลยนะครับ บางทีอาจจะไม่ได้ไถนะครับ ไถนาไม่เสร็จ หรืออาจจะต้องเอาช่างไปซ่อมอยู่กลางทุ่งนานะครับลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีการเตรียมอะไรบ้างนะครับ ก็จะขอแนะนำนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ผมไม่ใช่คนเก่งอะไร แต่ผมใช้วิธีนี้รถผมก็สามารถใช้งานได้แล้วก็ทำนาได้ผลผลิตข้าวทุกปีนะครับ นั่นหมายความว่าสิ่งที่ผมทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้นำไปใช้นะครับ เป็นประโยชน์ต่อไปนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็อันดับแรกก็ดูยางก่อนนะครับ ยางมันอยู่ในสภาพมีลมไหมนะครับ ดูด้วยตาก็รู้นะครับ ดูทั้งหมดนะครับ ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ล้อหลังล้อหน้าครับดูให้หมด ยางของผมนี่ต้องดูเลยนะครับนี่ยางหลังนะครับร้าวเลยนะครับ หมดสภาพแล้ว จริงๆนี่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ เนี่ยด้านนี้หนักเลยนะครับ ที่ไม่ได้ระเบิดกลางทุ่งนาครับ แต่ผมใช้วิธีว่าเติมลมน้อยๆนะครับ เติม20 ปอนด์นะครับ ข้างหลังข้างหน้าเติม30 ปอนด์ข้างหน้านี่ดีอยู่ แต่ข้างหลังร้าวมาก จริงๆจะต้องเปลี่ยนนะครับ ผมดูแล้วเช็คราคาแล้วครับ 30,000 นะครับ คู่นี้ ก็เลยใช้ไปก่อนใช้ไปก่อนก็ใช้ได้นะครับ เราก็ไม่ต้องลงน้ำนะรถผมเนี่ยลงน้ำเอาแต่บนบกนะแห้งๆใช้ไปก่อนนะครับ เอามันจนระเบิดนั่นแหละใช้ไป อันดับต่อไปนะครับ เราดูน็อต ต่างๆนะครับ น็อตมีตัวไหนหลุดตัวไหนคลายตัวไหน ชำรุดอะไรไหมนะครับ ตามแขนยก ครับ ตามฐานตามอะไรนะครับดูไปเลยนะครับ ดูใต้ท้องนะครับมีน้ำมันเครื่อง รั่วไหมนะครับ ของผมนี่น้ำมันเครื่องซึมอยู่ใต้ท้องเกียร์แต่ว่า ก็พอใช้ได้ก็ใช้ไปนะครับถ้าเราไปซ่อมก็เสียค่าช่างอีก แล้วก็เอาภาชนะมารองไว้ ครับ ถ้ามันขาดเราก็เติมนะครับ มี รอยรั่วไหมนะครับดูนะครับ มีน้ำหยดไหม ครับอันนี้มันก็ซึมอยู่ในเกณฑ์ธรรมดารถมือสองไม่ต้องไปคิดอะไรมาก อันนี้ก็ ซีลล้อหน้าด้านขวาก็ซึม บางทีก็ หยดอยู่แต่ว่าก็ใช้ไปครับใช้ได้ก็ใช้ไป โอเค ระดับต่อไปนะครับ ดู ระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ดึงออกมานะครับ อยู่ในระดับ นี่ใช้ได้นะครับอยู่ในขีดบนอยู่นะครับดูดำๆติดอยู่บนขีดบน นะครับ ใช้ได้ ก็เอาเข้าคืนนะครับ ก่อนจะดึงออกมาต้องเช็ดฝุ่นก่อนนะครับอันนี้ผมเช็ดแล้ว เดี๋ยวฝุ่นมันลงไปที่น้ำมันเครื่อง แล้วต่อไปก็ดูน้ำมันเกียร์นะครับ ดูน้ำมันเกียร์ ต้องเช็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวผม เช็ดแล้วนะครับ มาดูนะครับ มีน้ำมัน ติดอยู่ไหมครับ นี่จะมีน้ำมันอยู่มองเห็นใสๆนะครับมีน้ำมันอยู่ แล้วก็ ผ่านนะครับ ไม่ได้ก็เอาเข้าคืน ถ้าไม่อยู่ในระดับต้องเติมนะครับทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ เติม โอเค ต่อไปนะครับก็ดูน้ำในหม้อน้ำนะครับ ดูในหม้อพักน้ำก่อน หม้อน้ำสำรองนะครับว่ามีน้ำไหมนะครับก็แกะเปิดออกนะครับ นี่น้ำมีนะครับ มองเห็นนะครับ สี แดงๆครับ อันนี้มีครับ แล้วก็มาดูน้ำใน ตัวหม้อน้ำนะครับ ก็เปิดฝาดูนะครับ รถเก่านะครับ น่าจะรั่วก็เปิดดูนะครับ บางทีมันไม่ดูดจากหม้อน้ำสำรองนะครับ ก็เปิดดูไปนะครับ ไม่เป็นไร เปิดดูนะครับ ของผมมันจะขาดน้ำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ เอาน้ำ เติมนะครับ เติมไปเลยครับไม่เป็นไร ปุ๊บ แสดงว่าไม่ขาดนะครับ น้ำไม่ขาด ก็ปิดฝาไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ ปิดให้ตรงล็อก ปึ๊บ นี่ก็ปิดไว้นะครับ ปึ๊บ อันนี้อยู่ในระดับปกตินะครับ เช็คความตึงของสายพานนิดนึง พานปั๊มน้ำ พอดีนะครับ ต่อไปเป่ากรองครับ ขั้นตอนการเป่ากรอง เอากรองไปเป่าครับ กรองนี่ต้องเป่าบ่อยๆนะครับ เพราะว่า เราใช้ ในการทำงานนี่เป็นฝุ่นนะครับ รถไถนี่ อยู่ในทางฝุ่นชีวิตเปื้อนฝุ่นนะครับ ต้องเอากรองไปเป่า เป่าบ่อยๆนะครับ ไม่งั้นเครื่องจะพัง เครื่องจะไม่ทนนะครับ รถผมนี่ เครื่องยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เครื่องยังฟิตนะครับ เครื่องยังดีเลยนะครับ ยังไม่แกะนะครับ10 กว่าปีแล้ว ยังไม่ได้ถอดซ่อมเลยนะครับ ถือว่าผมดูแลเครื่องได้ดีนะครับ การใช้งานผมก็ใช้เบาๆนะครับ ไม่เน้นกระโชกโคกหากไม่เน้นหนักเพราะเราทำงานตัวเองนะครับ ก็ เป่ากรองนะครับ ถอดเอากรองไปเป่า เอาเฉพาะชั้นนอกนะครับ มันมีกรอง2ชั้น ชั้นในไม่ต้องเป่า เป่าเฉพาะชั้นนอก ครับถอดออกไปเป่านะครับ ขั้นต่อไปนะครับคือการ ทำการอัดจระบี นะครับ หลังจากที่เรา เป่ากรองแล้วก็เอากรองมาประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ขั้นต่อไปก็คือการอัดจระบีนะครับ โดยใช้เครื่องอัดจระบี นะครับ อัดตรงไหนบ้างครับ ตัวสำคัญที่สุดนะครับ ตัวปัญหา ของรถสองเพลานะครับ ก็คือตัวคานหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะต้อง อัดจระบีนะครับ ถ้าไม่อัด จระบีแห้งนะครับ ใช้ไปนานๆนะไม่มีการหล่อลื่น เฟืองตัวนี้เฟืองเดือยหมู นะครับหรือเฟือง ดอกจอกเฟืองอะไรต่างๆอันนี้จะชำรุดเสียหายนะครับ สองที่นะครับก็คือตรงนี้ กับข้างหน้านะครับ ต้องอัดบ่อยๆนะครับ ตัวนี้สำคัญมาก มันจะ ทำให้เราเสียเงิน ค่าซ่อม นะครับหลายหมื่นนะครับ เฟืองในคานหน้า เยอะมากนะครับ ถ้าสมมติว่าตรงนี้ เราไม่ทำการอัดจระบีนะครับบ่อยๆ ถ้าได้พังนะครับหมดไปหลายหมื่นผมโดนมาแล้วนะครับ เฟืองในนี้ผมเปลี่ยนเกือบหมดทุกตัวนะครับ ซื้อมาก็โดนรถที่โดนย้อมแมวมานะครับ ก็ได้ทำการ ทำใหม่นะครับ เปลี่ยนตัวที่พัง เปลี่ยน2ตะกร้านะครับเครื่องเยอะมากหมดไปหลายหมื่นนะครับ มันเป็นครึ่งแสน ตอนนี้รู้แล้วนะครับ ก็พยายามดูแลตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ต้องอัดนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงเขาเรียกอะไรคอมาหรือเปล่า คอมาล้อหน้า ถ้าเรียกผิดก็ขออภัย ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งซ้ายและขวาอัดจระบีนะครับ แล้วก็ตรงแขนยกนะครับ ตรงแขนยก ทั้งซ้ายและขวา ครับซ้ายและขวาครับตรงแขนยก ครับแล้วก็ ขั้นต่อไปก็คือ ใช้น้ำมันเครื่องเก่ามาหยอด ครับหยอดบริเวณ อันนี้เขาเรียกอะไรไม่แน่ใจนะครับ ตรงเนี้ย ตรงลูกหมากทุกตัวนะครับ ทั้งสองด้าน แล้วก็จุดหมุนทุกจุดนะครับหยอด น้ำมันนะครับ หรือใช้จระบีก็ได้ผมก็จะใช้จระบีนะครับ มาหยอด มาทา ด้านนี้ด้วยนะครับ ทุกจุดนะครับหยอดจระบีตรงจุดหมุนทุกจุดนะครับ มันอาจจะสกปรกดำนะครับ เปื้อนแต่ว่ามันสามารถที่จะทำให้รถเรานั้น ใช้งานได้นานนะครับอะไรไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับ ตรง จุดหมุนของผานจุดโยก อะไรต่างๆ ก็หยอดน้ำมันนะครับ น้ำมันเก่านี่เลยครับมาหยอด ผมก็จะพยายามหยอดนะครับดำช่างมัน แต่ว่าใช้ได้นานนะครับ ทำการหยอดน้ำมันนะครับตรงจุดหมุนทุกจุดเลยนะครับ ไม่หยอดมันจะสึกนะครับสึกล้อเร็ว จุดหมุนทุกจุดหยอดเข้าไป อะไรที่มันเป็นจุดหมุนนะครับให้เราหยอด หยอดไปครับไม่เสียหลายครับ จุดหมุนของแขนต่อนะครับ หยอดนะครับ จุดหมุนนะครับหยอดเข้าไป ผานก็หยอดนะครับ หยอดเข้าไปนะครับจุดหมุนครับ ผานก็หยอดนะครับ หยอดไปเถอะครับไม่เสียหลาย คือน็อตที่เคลื่อนที่ทุกตัวมันมีการสึกหรอนะครับ ถ้ามันเสียดสีไม่มีน้ำมันหล่อเลี้ยง หยอดนะครับ นี่ใส่จระบีเก่าก็ได้นะ หยอดไปให้หมดนะครับ ทุกจุดครับ ตรวจเช็คน้ำมันคานหน้าด้วยนะครับ อันนี้ไม่ต้องเช็คบ่อยนะครับ นี่ผมก็ไม่ได้เช็คนานผมก็ลองเช็คดูนะครับ ก็โดยการขันน็อตเบอร์4นะครับ คลายน็อตเบอร์14ออก เช็คครั้งที่เดียวพอครับถ้ามีน้ำมันไหลออกมา เนี่ยแสดงว่าน้ำมัน พร้อมนะครับ เราก็ขันเข้าไปคืนนะครับ แสดงว่าน้ำมันคานหน้า อยู่ในระดับ เหมาะสมนะครับ ก็ขันเข้าคืนไม่ต้องขัน แรงมาก ขันพอตึงมือ ครับเดี๋ยวมันจะขันไม่ออกเวลาเราเช็คกลับไป ขั้นตอนต่อไปก็คือการอัดจระบีนะครับ การอัดจระบี จุดที่ผมว่ามานะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ เพลาหน้า พอดีมันมือเดียวนะครับ มันอัดไม่ได้ แล้วก็ ด้านหน้าด้วยนะครับ ตรง เขาเรียกอะไร ตรงคานหน้าตรงนี้ด้านหน้าครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับ ล้อหน้านะครับ คอม้าล้อหน้า สองข้าง ตรงนี้ครับ อัดจระบีนะครับ แขนยกหลังครับ แขนยกอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่ง ครับ ตัวนี้จะต้องทำ ทุกครั้งก่อนไปใช้งาน ถ้าใช้งานบ่อยนะครับ แต่ว่าที่ต้องทำตลอด อยากแนะนำให้ทำเพลาหน้านะครับ ถ้าไม่อยากเสียตังค์เยอะนะครับ ทำ ทุกวันทุกครั้งที่จะไปทำงาน ครับ เมื่อเราทำตามขั้นตอนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อทำการอุ่นเครื่อง ประมาณ 3-5 นาที ขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นก็นำ เจ้าคูโบต้า M5000 คันเก่าของเรา ไปใช้ทำงาน ก็คิดว่างานจะสำเร็จ โอกาสที่จะเสีย ในที่นาน้อยมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การ ใช้ด้วยนะครับ ต้องรู้จักใช้ ให้เป็น นะครับ ก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ต้องเผาหัวก่อนนะครับ ประมาณสัก 30 วินาที พอรถมีหัวเผา สตาร์ทอุ่นเครื่องไว้นะครับ ก็ฟังเสียง มีเสียงดังผิดปกติไหม เสียงก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊กไหม แต่คันนี้ เสียง ไม่มีเสียงผิดปกตินะครับ เสียง เครื่องนิ่ม ครับเครื่องยนต์พวกนี้จะเสียงดังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นรถรุ่นเก่า ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรา เอามาใช้งาน ถ้าใช้ประโยชน์ ในงานของเราได้ก็ถือว่าผ่านครับ สตาร์ทไว้นะครับ โอเคนะครับ พอเครื่องเริ่มอุ่นแล้ว เราก็ พาเจ้าคูโบต้า F5 คันนี้นะครับ ไปใช้งาน ไถไร่ไถนา โอเคครับ ก็นำไปใช้ดู ครับเพื่อเป็นแนวทางให้รถของ เพื่อนๆมีความคงทน อยู่กับเราได้นานไม่ต้องเสียเงินค่าซ่อมบ่อยนะครับ สวัสดีครับ